วันนี้พามาตักแหนแม่พันธุ์ของเราเองนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เพจขายส่งแหนแดงนะคะ แหนแดงซื้อครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีวิตค่ะ เรามาตักกันเลยค่ะ นี่แล้วก็จะตัก อ่าต้องแจ้งให้ลูกค้าทุกท่านทราบก่อนนะคะ ว่าร้านของเรานะคะจะเลี้ยงแหนแดงนะคะ ของในส่วนของตัวแม่พันธุ์นะคะ ไว้ที่หลังบ้านนะคะ ในกระมังเนาะนี่แหนก็จะแข็งแรงรากยาวแบบนี้เลยค่ะ ต้นใหญ่ๆฟูๆแบบนี้เลย นี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้านะคะที่ซื้อแม่พันธุ์ไปจากร้านเรานะคะ ก็จะเป็นแม่พันธุ์แบบนี้เลยค่ะ ต้นฟูๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ ร้านเรานะคะก็เลี้ยงแหนแดงไว้หลังบ้านนะคะ ใส่กะละมังเนาะก็เหมือนเดิมค่ะ มีมูลสัตว์ มีดิน แล้วก็มีน้ำนะคะ ไม่ไม่เกิน สิบห้า เซนนะคะ สิบ หรือ สิบห้า เซนก็ได้นะคะ ไม่ใส่น้ำเยอะเนาะ เดี๋ยวเขาจะดูด ในส่วนของดินแล้วก็มูลสัตว์ได้ไม่เต็มที่จะทำให้อ่าส่งผลกระทบในการเจริญเติบโตของเขานะคะ แล้วก็การขยายพันธุ์ของเขาด้วยนะคะ ตามที่เราแจ้งไปทีแรกนะคะ รบกวนลูกค้าทุกท่านนะคะ ส่วนมากลูกค้าใหม่นะคะ ก็ยังไม่ทราบนะคะ ว่าต้องเตรียมบ่อเตรียมบ่อรอเลยนะคะ ลูกค้านะ ไม่ใช่ว่าให้แหนไปถึงแล้วค่อยเตรียมนะคะ เพราะว่าถ้าแหนไปถึงก็อยากให้อ่าพาน้องนะคะ พาแหนของเรานะคะ ก็ให้ลงบ่อเลยนะคะ ที่เตรียมไว้น้องจะได้ปรับสภาพได้ได้เร็วนะคะ ก็ สองถึงสาม วันน้องก็ปรับสภาพค่อยๆปรับสภาพไปนะคะ คืออ่าตามจริงแล้วอะค่ะ เขาจะใช้เวลาปรับสภาพนะคะ สามถึงเจ็ด วัน สามถึงเจ็ด วันนะคะ ก็อยู่ที่สารอาหารของเขาด้วยนะคะ ว่าเขาได้รับเต็มที่ไหมนะคะ พอดีไหม พอดีพอควรไหมนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่มือใหม่นะคะ ยังไม่รู้วิธีเตรียมบ่อ อ่าทำอะไรยังไงสามารถทักมาทางเพจได้นะคะ ก็เตรียมบ่อรอเลยนะคะ พอแหนไปถึงนะคะ ก็ จะได้พาลงพาน้องลงบ่อเลยนะคะ น้องจะได้ฟื้นฟื้นตัวเร็วๆเนาะ ตามที่เราแจ้งนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ สำหรับลูกค้านะคะ ลูกค้าที่ อ่าซื้อของซื้อแหนจากทางร้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแหนเกล็ดทองเมืองสกล หรือว่าจะเป็นแหนแดงแม่พันธุ์ของเรานะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามได้ตลอดนะคะ ไม่ใช่ว่าช่วงที่อ่าซื้อขายกันนะ ก็คือหลังจากนี้ถ้าเกิดว่าแหนติดปัญหาอะไร ติดปัญหาตรงไหน หรือว่าแหนไม่สวย แหนอ่ากลายเป็นสีแดง หรือว่าแหนแก่เกินไปแบบนี้ค่ะ สามารถทักมาถามทางร้านได้นะคะ ทางร้านนะคะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ ยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านนะคะ แล้วก็ ขออนุญาตนิดนึงนะคะ ในส่วนของลูกค้าที่ซื้อแหนจากร้านอื่นแล้วมาขอคำปรึกษาจากร้านเรา ต้องแจ้งก่อนนะคะว่าร้านเรายินดี แต่ว่าขออนุญาต ขออนุญาตนะคะ เพราะว่ามีลูกค้าหลายท่านนะคะ มีลูกค้าแบบหลายคนมากเลยนะคะ ทักแชทมานะคะ ทักแชทมาที่เพจของเรานะคะ เราก็ขออนุญาตให้บริการลูกค้าที่ซื้อแหนจากร้านเราก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะให้บริการลูกค้านะคะที่ อ่าซื้อแหนจากร้านอื่นมาแล้วก็ขอคำปรึกษาจากร้านเรานะคะ ก็ อยากฝากลูกค้านะคะที่ มือใหม่ซื้อแหนแบบนี้ค่ะ ต้องการแม่พันธุ์แบบนี้ค่ะ อยากให้เช็คร้านค้าดีๆนะคะ เช็คเพจดีๆเช็คเช็ค Facebook ดีๆนะคะ ว่าเขามีตัวตนจริงๆหรือเปล่า แล้วก็ โอนเงินไปเราจะได้ของจริงๆไหม อันนี้รบกวนลูกค้าเช็คกันเองนะคะ นี้ห่วงลูกค้ามากเลยค่ะ เพราะว่ายุคนี้สมัยนี้นะคะ คนโดนหลอกก็เยอะนะคะ แก๊งมิจฉาชีพเราไม่รู้ว่าอยู่ในอาชีพไหนบ้างนะคะ อันนี้เราไม่ไม่รู้จริงๆนะคะ ก็เช็ครีวิวดีๆเนาะ เช็ควิดีโอ เช็คภาพ เช็คอะไรแบบนี้ค่ะ บางที รูปภาพ คือเห็นเยอะมากเลยนะคะ บางทีแบบแอบไปก๊อปแบบรูปคนอื่นมาแล้ว บอกว่าเป็นรูปตัวเองแบบนี้ค่ะ มันก็ หลอกลวงแล้วเนาะ นี่เราก็จะเสียเงินเปล่านะคะ ก็เสียดายแทนลูกค้านะคะ นี่อันนี้แม่พันธุ์ของเราเดี๋ยวเราตักเสร็จแล้ว ก็ให้เขานี่เห็นไหมคะ เห็นในกะละมัง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูตัวนี้ก่อน ดูตัวนี้ก่อน นี่อันนี้แหนของเราเองค่ะรากยาวๆแบบนี้เลยนะ นี่แม่พันธุ์ของเราเอง ต้นสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ ใบเขียวสุขภาพดีนะคะ อันนี้ทางร้านรับรองได้นะคะ แต่ว่าในส่วนของการขนส่งเนาะตามที่แจ้งไปนะคะ รากหลุดนะคะ ก็เป็นเรื่องปกตินะคะ แล้วก็ต้นแตกนะคะ ต่อไปเขาจะปรับปรับสภาพแล้วเขาก็จะต้นใหญ่เองนะคะ นี่เดี๋ยวเราพามา ลงบ่อข้างนอกของเรานะคะ นี่เป็นบ่อที่เรา เพาะไว้นะคะ ขยายไว้นะคะ แล้วก็อาจะนำส่งให้ลูกค้านะคะ นี่ก็ นำส่งให้ลูกค้าตามออเดอร์นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาแม่พันธุ์อยู่นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อมาทางร้านเราได้นะคะ เชื่อใจวางใจได้ค่ะ ร้านเราส่งจริงนะคะ มีรีวิวพร้อมนะคะ ก็สามารถเช็ครีวิวได้นะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่ติดตามทางช่อง YouTube นะคะ ก็สามารถ inbox มาได้หรือว่าจะโทรหรือว่าจะโทรมาทางเบอร์โทรที่ให้ไว้นะคะ หรือว่าจะติดต่อมาทางเพจก็ได้ค่ะนะคะ นี่ก็กดติดตามไว้ค่ะ มีเรื่องดีๆนะคะ เรื่องราวของแหนนะคะ มาแชร์กันทุกวันนะคะ ก็สำหรับลูกค้านะคะที่ติดปัญหาอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์ได้นะคะ เดี๋ยวทางร้านนะคะจะมาทำเป็นคลิปวิดีโอให้ลูกค้าดูนะคะ จะได้ไม่ต้องไปอ่านให้เสียเวลานะคะ เดี๋ยวร้านจะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่ลูกค้าสงสัยนะคะ ที่ลูกค้า สงสัยอยู่ว่าจะแก้ปัญหาอะไรยังไงแบบนี้ค่ะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้โพสต์เลยนะคะ ว่าติดเรื่องอะไรแบบนี้ค่ะ เราก็จะทำวิดีโอออกมาให้ลูกค้าชมนะคะ ต่อไปแล้วก็ตลอดไปด้วยค่ะ รักลูกค้าทุกท่านนะคะ นี่ทำในสิ่งที่เรารักแล้วก็จะทำออกมาดีดีมากค่ะ อันนี้คือเขาไม่ได้แน่นนะ เพราะว่าบ่อทางนั้นนะยังว่างอยู่นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ